ครับสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับ วันนี้เราเรียน ระบบส่งกำลังนะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะเรียนเรื่องการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ อันนี้เกียร์อะไรนี่เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นี่
เกียร์ธรรมดาครับ
รู้ได้ยังไง
หัวหมูใหญ่
เพราะว่ามีอะไร มีที่ใส่
ใส่
เกียร์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอะไรนี่ที่หัวหมูมีอะไร
รูก้ามปู
มีรูเอาไว้ใส่ก้ามปูแสดงว่าอันนี้คือ เกียร์ธรรมดาแน่นอนพอเกียร์ธรรมดาก็ต้องมีคลัตช์นะครับ คลัตช์ทำที่อะไร
ห้าครับ
คลัตช์ทำที่อะไร
รอบส่งตัดกำลัง หรือว่าส่งกำลัง
คลัตช์จะทำมาที่ ตัดต่อกำลัง
ครับ
นะครับ คลัตช์จะทำมาที่ตัดต่อกำลัง ระหว่างเครื่องยนต์ นะครับตัดต่อกำลังระหว่างอะไรนะ
เครื่องยนต์
ระหว่างเครื่องยนต์กับเกียร์ นะครับคลัตช์อยู่ตรงกลาง นะครับคือเครื่องยนต์หมุนเนี่ย เวลาเราติดไฟแดงเนี่ยเราต้องการให้รถวิ่งไหม
ไม่ครับ
ไม่ เวลาติดไฟแดงรถดับไหม
ไม่
ไม่ดับฉะนั้นเมื่อรถติดไฟแดงหรือรถอยู่กับที่ เครื่องยนต์จะต้องไม่ดับ รถจะต้องไม่วิ่ง ฉะนั้น อะไรที่ทำหน้าที่ในการ ตัดต่อไม่ให้กำลังงานจากเครื่องยนต์ส่งมายัง
เกียร์
เกียร์คืออะไร
คลัตช์
คือคลัตช์นะครับแล้วก็เกียร์ จะมี2ตัวนะ โดยปกติแล้ว ถ้าเราติดไฟแดง เราไม่ได้ดับเครื่องใช่ไหม ไม่ได้ดับเครื่อง เกียร์อยู่ในตำแหน่งว่าง ถูกไหม
ครับ
แสดงว่าเกียร์นั้นทำหน้าที่อะไร ตัดต่อตัดกำลังจาก
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ไปยัง เกียร์ ถูกไหม
ครับ
เสร็จแล้วสมมุติว่าเราจะเข้าเกียร์หนึ่ง ใครเคยขับรถยนต์บ้าง สมมติเราเข้าเกียร์หนึ่งทำยังไง
เหยียบคลัตช์ครับ
เหยียบคลัตช์ถูกไหม ทำไมต้องเหยียบคลัตช์ใครตอบได้
ไม่เหยียบมันกระดับนะครับ
ฮะ ใคร ถ้าใครเคยขับรถยนต์เกียร์ธรรมดาเวลาเราจะเข้าเกียร์หนึ่งเราต้องทำยังไง
เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์แล้วจึงเข้าเกียร์ได้ ถ้าเรามาเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
ฝืนแข็ง
เพราะอะไรครับใครรู้บ้าง ทำไมต้องเหยียบคลัตช์
ให้มัน กด ในเกียร์ให้มันเลื่อน
<laughs> นะถ้าใครเคยขับเราจะรู้เลย เราต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้ง การเหยียบคลัตช์ก็คือการ ทำให้ ตัดกำลังจากตัวเครื่องยนต์ ไม่ให้มาส่งกำลังมาที่เกียร์ได้ เพราะเกียร์มันต่ออยู่กับอะไรเนี่ยเพลากลางแล้วต่อไปยังล้อใช่ไหม
ครับ
ถูกไหม ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์ เราเข้าเกียร์ ภายในเกียร์มันจะมีเฟืองซึ่งเราก็ถอดมาแล้วเห็นไหม เฟืองจะมีอยู่ 2 ตัว นะครับถ้าเราจำภาพนะคือเฟืองที่มาจากเครื่องยนต์ที่มาจากอะไรนะ เพลาคลัตช์มาที่เพลารอง
ครับ
ออกจากเพลารองก็ยังไปเพลาไปยังเพลาส่งกำลังใช่ไหม ฉะนั้น เฟืองที่อยู่บนเพลารองคิดภาพนะครับ กับเฟืองที่อยู่บนเพลาคลัตช์มันจะขบกันอยู่ มันขบกันอยู่มันเกาะกันอยู่
อ๋อ
เข้าใจไหม
มันก็สามารถ
พอเกาะกันปั๊บ
เกียร์กันออก
ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์กำลังจากเครื่องยนต์มันก็ส่งมายังอะไรเพลาอะไร
เราลอง
เพลารองถูกไหมแต่ว่าเฟืองเพลารองมันสวมอยู่กับเฟืองเพลาอะไร
ครับ
เฟืองเพลาส่งกำลัง เมื่อมันสวมอยู่เนี่ย รถก็พร้อมจะวิ่งใช่ไหม แต่เราเหยียบคลัตช์รถก็เลยไม่วิ่ง เห็นไหมครับ เมื่อเราเหยียบคลัตช์ไว้ เมื่อเราเหยียบคลัตช์ กำลังจากเครื่องยนต์ มันจะไม่ส่งมาที่เพลารอง ของเกียร์ ฉะนั้นเฟืองเพลารองหมุนไหม
ไม่หมุน
ไม่หมุน เฟืองเพลาส่งกำลังหมุนไหม
ไม่หมุน
ไม่หมุนฉะนั้นเมื่อเฟืองสองตัวนี้ไม่หมุน จึงทำให้เราสามารถเลื่อนเกียร์ได้ ทำให้เฟืองสองตัวนี้ขบกันได้ครับ เข้าใจไหม สวัสดีครับ ครับผม นะเฟืองสองตัวนี้
ปากโทษ
เฟืองสองตัวนี้
คิดไปไกลแล้ว
ก็คือ เฟืองเพลาส่งกำลัง
ครับ
กับเฟืองเฟืองเพลารองกับเพลา ส่งกำลัง มันไม่เคลื่อนที่ นะครับเมื่อไม่เคลื่อนที่เฟืองจึงสามารถขบกันได้ง่าย
ครับ
นะครับ
ที่ก็อย่างนี้
แต่ถ้าเรา
ยังไม่ติด
ฟังแต่ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์ กำลังจากเครื่องยนต์มันจะส่งมาที่เพลารองเฟืองเพลารองมันจะหมุน แต่เฟืองเพลาส่งกำลังหมุนไหม ไม่หมุนเพราะ เฟืองเพลาส่งกำลังมันต่อไปยังล้อมันอยู่กับที่
ครับ
มันก็จะดึงมาหมดเลย ฉะนั้นเฟืองที่อยู่บนเพลาส่งกำลังมันจะหยุด แต่เฟืองบนเพลารองมันจะหมุน พอหมุนปั๊บมันจะทำให้เราเข้าเกียร์ไม่ได้ เข้าเกียร์หนึ่งไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าเฟืองมีความเร็วแตกต่างกัน ฉะนั้นเราต้องเหยียบคลัตช์ครับเหยียบเพื่ออะไร
ให้มันใส่เกียร์ได้
เหยียบเพื่อไม่ให้กำลังจากเครื่องยนต์ส่งมายังเพลารอง
ครับ
โอเค งั้นเฟืองเพลารองมันก็เลยหยุด เฟืองเพลาส่งกำลังก็หยุด พอหยุดปั๊บ เราเข้าเกียร์หนึ่งได้ครับนี่คือเหตุผลว่าเราทำไมต้องเหยียบคลัตช์ เข้าใจไหมครับเพราะว่า อะไร ตัดกำลังจากเครื่องยนต์ไม่ให้มันส่ง แต่ถ้ากำลังจากเครื่องยนต์ยังหมุนอยู่เนี่ยมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้เพราะเฟืองเพลาเรามันหมุน เฟืองเพลาคลัตช์เฟืองเพลาส่งกำลังไม่หมุน ความเร็วของมันเนี่ยมีความแตกต่างเฟืองมันจะเลื่อนขบกันไม่ได้ เขาเลยต้องตัดกำลังที่คลัตช์ เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นเมื่อคลัตช์ถูกเหยียบ เราถูกตัดต่อเรื่อยๆคลัตช์คือการสึกหรอไหม
มีครับ
มี เขาจึงต้องมีการเปลี่ยนแผงคลัตช์ไหม ถูกไหมฉะนั้นเราวันนี้เราจะมาเรียนวิธีการเปลี่ยนแผงคลัตช์ นะครับการเปลี่ยนแผงคลัตช์ถ้าเป็นรถยนต์เราก็ต้องถอดอะไรออก ถอดเพลากลางออกครับ ถูกไหม
ใช่ครับ
นะครับ
รู้แต่ว่า
ถ้าไม่ถอดเพลากลางออกเราก็ดึงถอยหลังไม่ได้ มันชนเพลากลางไง เราต้องถอดเพลากลางออก ถูกไหมหลังจากนั้นก็ถอด น็อตยึดหัวหมูออกแล้วก็ดึงออกมายังไงเครื่องนิสสัน
เครื่องอะไรนี่ครับ
เครื่องรถเบนซิน
10 ล้อป่ะครับ
ไม่
นิสสันมันสิ้น
ก็ เป็นรถเก๋งสมัยโบราณที่ขับหลัง นะครับเป็นรถเก๋ง
ยังว่ารุ่นนี้หายาก
เป็นเครื่องรถเก๋งครับ โอเค
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวิธีการถอดแผงคลัตช์และประกอบแผงคลัตช์นะครับก็อันดับแรกเราก็ถอด น็อตยึดหัวหมูออกหลังจากนั้นก็ถอดดึงเกียร์ออก พอดึงเกียร์ออกก็จะมองเห็นแผงคลัตช์ โอเคปฏิบัติได้ครับดึงหัวหมูออกก่อน เมื่อเราถอดเมื่อเรายกอะไรออก
หัวหมูครับ
ยกเกียร์นะครับยกเกียร์ออกมาหมดแล้วเราก็จะมองเห็น ชุดคลัตช์นะครับ นะ เอามาดู เราก็จะมองเห็น
บีครับ
สินะครับแบบนี้เราเรียกว่าอะไรเนี่ย
บีครับ
เราเรียกว่า V คลัตช์นะครับ ซึ่ง คลัตช์เนี่ย จริงๆแล้วตัวนี้คืออะไรครับเราเรียกว่าสปริงคลัตช์นะครับ เป็นสปริงเนี่ย นะครับ แต่ว่าเป็นสปริงแบบหวี ตัวนี้คือสปริงนะ ถ้าไม่เชื่อเราก็
ลองดีดดู
ดีดดูครับ เนี่ยมันจะเด้งกลับคืน มันเป็นสปริงในตัว นะครับเป็นสปริงในตัวนะครับ เวลาเราเหยียบคลัตช์ นะครับหัวหมูไม่ใช่ก้ามปูเกียร์ นะครับมันก็จะมี พอเราเหยียบคลัตช์เนี่ยทำให้ก้ามปู มากดลูกปืน บริเวณเนี่ยที่มันใสๆคือลูกปืนนะลูกปืนมันโดนมันเหยียบ จะมีลูกปืนกลมๆนะครับไม่
มันก็เลยไม่ขึ้นสนิม
คือแล้วมันจะเป็นคานงัดคานดีดน่ะ เนี่ยถ้าเราเหยียบมันก็จะงัด กดอันนี้ลงเข้าใจไหม พอกดลงปั๊บ มันก็จะไป ทำให้ข้างในเนี่ยงัดออกมานะครับ มันจะมีตัวกดคลัตช์ข้างใน ตัวกดคลัตช์นี่มันจะดีดออกมานะครับ เข้าใจไหมครับ พอดีดออกมาเนี่ยคลัตช์มันก็จะไม่ถูกกด โดยตัวกดคลัตช์เราทุกคนมาจับนี่ มานี่ทุกคน ให้เอามือจับร่องคลัตช์ดูครับ แล้วดึงขึ้นดึงลงนี่ได้ไหมจับดูครับ ดึงมาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะแผ่นคลัตช์มันกดคลัตช์ไว้ กดคลัตช์ไว้ให้มันติดกับล้อช่วยแรง เข้าใจไหมฉะนั้นกำลังจากเครื่องยนต์มันจะส่งมาคลัตช์แล้วตอนนี้เพราะล้อยังไม่ได้เหยียบไง ถูกไหมเสร็จแล้วไอ้ร่องสปายตัวนี้มันจะสวมอยู่กับอะไร นี่จะสวมอยู่กับตัวนี้ครับ ปลายเพลาคลัตช์ถูกไหมฉะนั้นมันก็หมุนไปด้วย ตัวนี้คือเกียร์ว่างใช่ไหมนี่คือเกียร์ว่างนะครับ แต่ว่าการว่างเข้ามาเนี่ย มันก็จะไปหมุนเพลารองถูกไหมเนี่ยเพลารองก็จะหมุนครับ แต่ตอนนี้เพลาคลัตช์เพลาส่งกำลังไม่หมุนเพราะมันเป็นเกียร์ว่างไง
หมุนอยู่ยังหมุนครับ
ไม่เธอจับไปกับที่ดิหมุน เห็นไหมไม่หมุนถูกไหมทางนู้นไม่หมุนเพราะว่ามันเป็นเกียร์ว่าง แต่ที่หมุนได้เพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีโหลด ไม่มีโหลดคือมันมีภาระมันมีความฝืดข้างในมันเลยทำให้ทางนู้นหมุนด้วย เห็นไหมฮะพอเครื่องยนต์หมุนเพลาคลัตช์หมุนไหมหมุน พอหมุนปั๊บมันก็เข้าเกียร์ไม่ได้ ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์ฉะนั้นพอเราเหยียบคลัตช์ก็จะมีกลไกไปกดสปริงคลัตช์
เข้าไป
เข้าไป ตัวมันก็เด้งออก พอเด้งออกปั๊บมันก็ไม่กดแผ่นคลัตช์
อ๋อ ตัวนี้มันจะเด้งออก
เด้งออกครับ มันจะมีแผ่นคลัตช์ข้างในเด้งออกมา เด้งออกมานิดหนึ่งถอยออกมา พอถอยปั๊บมันก็ไม่กดคลัตช์คลัตช์ก็จะไม่อะไร ไม่ชนกับล้อช่วยแรง มันก็ฟรีครับตอนนี้มันก็ฟรีได้ แต่ตอนนี้มันไม่ฟรีเพราะอะไร เพราะไม่มีอะไรมากด
สปริง
ไม่มีอะไรกดสปริง สปริงมันเลยไปบีบแผ่นคลัตช์ให้แน่น
สปริงกับแข็งโหดดึก
แข็งครับ มันต้องใช้ ถ้าไม่แข็งมันส่งกำลังไม่ได้ครับ พอรถหนักเป็นตันนี่ ถูกไหม ถ้ามันหลวมๆนี่ส่งกำลังไม่ได้ดิ ถูกไหม
ครับ
มันต้องจับต้องแน่นกดแน่นๆอ่ะ ถูกไหม ไม่งั้นมันส่งกำลังมาให้กับรถที่น้ำหนักเป็นตันๆได้ยังไง รถ10 ล้อเนี่ย ถูกไหมถ้างั้นสปริงจะแข็งมากครับ
10 ล้อแข็ง
แข็ง10 ล้อเนี่ยแข็งกว่านี้อีกนะครับ
รถถังแข็งกว่านี้อีก
วิธีการนะครับ เราจะถอดแผ่นคลัตช์ออกมาทำยังไง ให้เราทำเครื่องหมายก่อนครับมีปากกา มีอะไรไหม ทำเครื่องหมาย มีลิควิดไหมครับ หรืออะไรก็ได้ทำเครื่องหมายไว้ระหว่างอะไร ล้อช่วยแรงกับ ฝาครอบตรงนี้ โอเค ทำเครื่องหมายก่อนครับ เมื่อเราทำเครื่องหมายแล้วนะครับนี่คือเราทำเครื่องหมายแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็คลายนิดหนึ่งครับคลายพอรวมครับนิดหนึ่งคลาย บิดเอา
บิดแล้วครับมันไปเอง
เราก็จับเครื่องยนต์ไว้ครับ อย่างนั้นแหละพอแล้วก็มาตรงข้ามครับ ไม่ด้านนี้นี่
มันมีแต่บอกฟิล์ม
บิดแรงๆนั่นแหละแล้วก็มาฝั่งนี้ บิดแรงๆนั่นแหละครับ แล้วก็ที่เหลืออีกไปเรื่อยให้หมดในตัวนี้ บิดปัก นั่นแหละ เมื่อเราคลายออกมาแล้วนะครับคลายรวมเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ แผ่นคลัตช์มันจะตกลงล่าง โอเคเพราะน้ำหนักของมันมันจะตก ตัวนี้ตกยังตกเลยได้เลยเห็นไหม
ครับ
พอตกแล้ว สมมติเราจะประกอบทำยังไง
หันเข้าคืน
ปัญหามันก็คือว่า เราต้องทำให้ ตัว คลัตช์เนี่ยอยู่ตรงกลาง
เสียบเลยครับ
ใช่ครับเราต้องมีเหล็กเสียบ นะครับ ก็คือถ้าตามโอเนี่ยเขาก็จะเอา อะไร เอาปลายเพลาคลัตช์ที่ไม่ได้ใช้น่ะมาเสียบไว้
อย่าเล่นไอ้เหี้ย
มาเสียบไว้เพื่ออะไร เพื่อยันเพื่อตั้งศูนย์คลัตช์ไง เพื่อตั้งศูนย์คลัตช์ นะ ถ้าเราไม่ตั้งศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราไม่ตั้งศูนย์ ถ้าเราไม่ตั้งศูนย์คลัตช์จะเกิดอะไรขึ้น เดาสิ
ใช้เกียร์ไม่ได้
มันจะ ทำให้ ไม่ตรงตำแหน่งของมันไม่ตรงศูนย์พอไม่ตรงศูนย์ปั๊บเราจะหยิบ เกียร์ เข้ามาสวมเนี่ย มันก็จะชนข้างใน เนี่ยตรงนี้มันดิ้นได้แล้วใช่ไหม เนี่ยมันดิ้นได้
ดิ้นออกหมดเลยครับ
ดิ้นหมดถอดออกมาเลยครับถอดออกมา ประคองประคองครับประคองประคอง
ตัดเอาเลย
นี่การใช้สองเลย
มึงอย่าคิดลึกดิไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาวางไว้ครับ อันนี้คือแผ่นคลัตช์ครับนี่ นี่เห็นไหม แผ่นคลัตช์มันจะลอยอยู่กับที่แบบนี้ครับ
เบิดเลย
นะเสร็จแล้ว เวลาเราเหยียบคลัตช์ ตัวคลัตช์แผ่นคลัตช์เนี่ยมันจะลอยออกมาอย่างนี้ครับ มันจะลอยออกมา ทำให้กำลังจากเครื่องยนต์ส่งมานี่ได้ไหมนี่ ไม่ได้เพราะมันลอยแล้วนี่ นั้นแต่ว่าเพลานี้ก็สวมอยู่กับ แผ่นคลัตช์ใช่ไหม สวมอยู่กับเพลาปลายเพลาคลัตช์ฉะนั้นปลายเพลาคลัตช์ก็ถูกตัด คือกำลังจากเครื่องยนต์ส่งมาหาเกียร์ไม่ได้แล้วตอนนี้ เห็นไหมแต่พอเราปล่อยคลัตช์ ไม่ได้เหยียบคลัตช์มันก็จะเด้งกลับคืนมันจะ ดันถูกกดพอกดปั๊บมันก็ไปกับเครื่องยนต์ไหม
ไปครับ
ไปมันก็จะหมุนอะไรไปด้วย
นั่งดีๆ
หมุนเฟือง หมุนปลายเพลาคลัตช์ด้วยพอปลายเพลาก็หมุน ใช่ไหม
เฮ้ย
ครับ เราดูนี่ ในขณะที่เรามาดูตั้งใจฟังนะครับ ในขณะที่เราปล่อยคลัตช์แรงๆเนี่ย เคยเห็นไหมเวลาเขาขับรถเขาปล่อยคลัตช์แรงมากเลย ปุ้ม ปุ้ม การปล่อยคลัตช์แรงก็คือเพื่อให้ แผ่นคลัตช์มันไปกดทันทีทันใดกำลังจากเครื่องยนต์ก็ส่งมา ทำให้รถมันกระชาก ถูกไหม นะครับ พอเราปล่อยคลัตช์แรงๆเนี่ย เพื่อป้องกัน คลัตช์ตัวนี้แตกนะครับดุมแตกเนี่ยเขาก็เลยมีสปริงเห็นไหม สปริงนี่ทำที่อะไร
อะไร
นะสปริงนี่ทำที่อะไรครับ
ไม่รู้
นี่ สปริงตัวนี้ทำหน้าที่ในการซับแรงกระแทก นะครับเอาเธอจับไว้ดิ ประคองไว้ ไม่จับข้างล่างมันจะแตก นะครับ กำลังจากเครื่องยนต์จะส่งมาหาแผ่นคลัตช์ตัวนี้ แผ่นคลัตช์ก็จะส่งกำลัง มาหาดุมได้ครับเพราะต้องผ่านสปริง สปริงตัวนี้จะทำหน้าที่ในการซับแรงครับก็คือเมื่อเราปล่อยคลัตช์แรงๆเนี่ยสปริงจะยุบตัว เพื่อไม่ให้กำลังจากเครื่องยนต์ส่งมาหาตัวนี้ โดยตรง คือมัน soft มันซับแรงไว้อะนะเพื่อไม่ให้มันกระชากมากเกินไป นะจึงต้องมีสปริงอะไร
รับแรงกระแทก
รับแรงกระแทกงั้นสปริงตัวนี้คือสปริงทำหน้าที่รับแรงกระแทกครับ นะ นะครับ
อ๋อ
คือเวลา เครื่องยนต์มันหมุนเนี่ยมันก็จะ แผ่นคลัตช์ถูกจับปั๊บมันจะถูกกระชากอย่างรวดเร็ว มันก็จะบิดตัวนี้หมุนด้วย
ตัวนี้ก็จะรับ
ตัวนี้จะรับแทน รับกำลังงานมาให้มันกระแทก ไม่ให้มันถูกกระชากมากเกินไปเพื่อป้องกันพวกเฟืองพวกนี้แตก เข้าใจไหมครับ นี่คือสปริงนะครับ เสร็จแล้วเราถอดมาเนี่ย เมื่อเราใช้งานนานๆ แขนคลัตช์ก็ถูกกระแทกบ่อยๆไหม
บ่อย
บ่อยๆแล้วก็ บางคน เวลาขับรถเนี่ย ค่อยๆปล่อยคลัตช์เพราะเมื่อค่อยๆปล่อยมันก็ค่อยเข้าไหม ค่อยๆเข้าแต่เครื่องยนต์ยังเร่งอยู่ฉะนั้นความเร็วของเครื่องยนต์กับแผ่นคลัตช์ มันแตกต่างกันไหม แตกต่าง จึงทำให้อะไร เกิดการสี กันระหว่างอะไร ล้อช่วยแรงกับ แผ่นคลัตช์สีกัน ถูกไหม จึงทำให้คลัตช์เกิดการสึกหรอ พอสึกหรอปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าคลัตช์สึกหรอ ก็คือ กำลังจากเครื่องยนต์จะส่งมาหาเกียร์ไม่ได้ เพราะว่าคลัตช์มันบาง แรงกดมันลดลงถูกไหม ถูกไหม พอแรงกดลดลง คลัตช์ส่งกำลังมาไม่ได้ เครื่องยนต์ส่งกำลังมาหาคลัตช์ไม่ได้ เครื่องยนต์ก็ไม่มีแรง ถูกไหม เมื่อไม่มีแรงมันก็ไม่สามารถ ขับได้ ถ้าเป็น10 ล้อก็ ขนดินไม่ได้ รถไม่วิ่ง เพราะคลัตช์สึก เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นมาดูว่าคลัตช์สึกกันดูยังไงครับคลัตช์สึก ถือไว้
ไอ้สัตว์มึงอย่าซ่อนไอ้เหี้ย
คลัตช์สึก คลัตช์สึกดูยังไงครับคลัตช์หมดเนี่ย ก็คือ ร่องนี้จะตื้นครับ ดู เนี่ยร่องนี้จะตื้น จะไม่มีร่องเลย คือใช้จนร่องนี้ไม่มี แต่ถ้ามีร่องแบบนี้แสดงว่าอะไร
ใช้ได้
ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็หมุดตัวนี้ ใช้จนแผ่นนี้สึกถึงหมุด ถึงเมื่อไหร่ก็คือหมด ดูสองข้างครับ แผ่น สึกถึงหมุดเมื่อไหร่ก็คือ หมด ฉะนั้นก็คือเวลาเราถอดแผ่นคลัตช์มาดูก็ดู ถ้าแบบนี้ยังดีไหม ยังใช้ได้เพราะร่องยังอยู่ แล้วก็หมุดก็ยังไม่ถึง ถูกไหมครับ ยังไม่สึกถึงหมุด ถ้าสึกถึงหมุดเมื่อไหร่ก็ ต้องเปลี่ยนนะครับ วิธีการใส่ครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีด้านเรียบกับด้านนูนไหมนี่
ใช่ครับ
นะครับ เอาด้านเรียบ เข้าด้านนูนออกประกอบเลยครับ ประกอบ เอาด้านเรียบเข้า
เกียร์มันอยู่แก๊สแก๊ส
ประกอบ
อย่าเกียร์กันไหม
ตัวนี้คือแผ่นกดคลัตช์นะครับลืมบอก ตัวนี้คือแผ่นกดคลัตช์ เวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ย มันก็ทำให้ตัวนี้ยุบลง
นะครับใช้จานคลัตช์ครับ
ฮะ
จานคลัตช์ ผมเห็นในข้อสอบ
นี่ไงจานคลัตช์ตัวนี้ครับ
อ๋อนี่
จานคลัตช์กับแผ่นกดคลัตช์ตัวเดียวกัน นี่ครับจานคลัตช์
ครับผม
ใช่ครับ
นี่นะครับ
ตัวนี้คือแผ่นคลัตช์ครับ โอเค อันนี้คือล้อช่วยแรงนะ ล้อช่วยแรงนะครับ อาศัยครับประกอบ พอเราจะประกอบเนี่ย ปัญหามันก็คือว่าเราต้องมาตั้งศูนย์คลัตช์ไง ถ้าไม่ได้ศูนย์มันจะยกเกียร์เข้าไม่ได้ งั้นต้องเล็งดีๆครับประกอบ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือยันศูนย์เราต้องเล็งดีๆครับ ถ้าเล็งไม่ดีก็ยัดไม่เข้านะ เธอไปเอาจารวีมาป้ายตรงนี้หน่อย
เจ๊กี้ครับ
หาดูเอาจารวีมาป้ายนี้ก่อนเดี๋ยว
มันเครื่องนะครับใส่เลย
ได้นี่ เอาจารวีมาป้ายนี้ก่อนครับ
ไปครับไปครับจะระเบียครับผม
จารวีมาป้ายรูนี้ก่อนไม่ต้องป้ายมากนะป้ายพอให้มันลื่นๆ ประกอบเลยครับ
เอาละมึงมาขีดของบ่เห็น
ไหนเครื่องไม้อยู่ไหนเครื่องไม้
อ้าวละมึงขีดไว้บ่เห็น
เกียร์สภาพน้ำ
ถ้าได้ขีดเลยตื่นที่ล่ะจับทั้งขางมันวันนี้มันก็ลบเบิด นั่นที่ล่ะ
เครื่องหมายที่เราทำเครื่องหมายไว้เห็นไหมนั่น
นี่บ่ขีดเลยบ่ขีด
หาดู
นี่เด้นี่เด้โอ้
นี่เครื่องหมายโอเค
มึงขีดที่สองมันบ่ เออก็ดินสอแน่ที่สองมันคือบ่ดำ
ดินสอถูกแล้ว
มึงตามถั่วบ่ไปดำนี่
ประกอบเห็นแล้วเครื่องหมาย
มันเหลี่ยม
ประกอบครับประกอบ
นี่อยู่นี่ประกอบเนี่ย ถูกไหม
ใส่งั้นแหละ เครื่องหมายตรงกัน
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
นี่เครื่องหมายมันอยู่นี่โอเค
โอ้เป๊ะเลย
เป๊ะเลยเห็นไหมถ้าเราทำเครื่องหมายมันก็จะตรงเป๊ะ
Yes yes yes
เอาโบลต์มาใส่ครับ
มันไม่ธรรมดา
โบลต์มาขัน
นี่มันคืออย่าง
เนี่ยก่อนที่เราจะขันโบลต์ให้แน่นเนี่ยเราต้องยันศูนย์คลัตช์ก่อนครับ
ครับเอาสูบไว้เฉยๆครับ
แต่ถ้าเราไม่ตั้งศูนย์เนี่ยเรียบร้อยประกอบไม่เข้าเลยล่ะ
ครับเอาสูบไว้ก่อนนะครับเอาสูบไว้ตอน
ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นขณะนี้คืออะไรนะ
ไม่ตรงครับ
ถ้าเราตั้งศูนย์คลัตช์ไม่ได้เนี่ยเราจะ ไม่สามารถประกอบเกียร์เขาได้นะครับ
ติดเลย
ซึ่ง นะ
ติดข้างในติดตรงนี้
ใช่ครับคือปลายไม่ตรงไง ปลายตัวเนี้ยมันไม่เข้ารู นะครับมันชนขอบนะครับ ฉะนั้นเราต้องตั้ง ศูนย์คลัตช์ดีๆ มันจึงมีที่มาของการทำเครื่องมือยันศูนย์คลัตช์นะครับ แต่ตอนนี้ครูให้เราใส่โดยที่ไม่มีเครื่องมือ นะครับก็คือให้ใส่แบบวิธีธรรมชาติก็คือ เล็งให้ตรงอย่างเดียวนะครับส่วนวันต่อไปก็จะมีเครื่องมือให้
เอาน็อตหายอันนึง
นะครับเครื่องมือในการตั้งศูนย์คลัตช์
นั่น อย่างระยะถ่ายก็ได้ครูมันประกอบ
นะครับก็จะให้ดูว่ามันมีปัญหาแบบนี้แหละถ้าเราไม่ตั้งศูนย์คลัตช์นะครับปัญหาคือว่าเราจะใส่หัวหมูเข้าไม่ได้ หัวหมูเวลาเราเข้าเนี่ยมันต้องขนานกันครับ ขนานกันอย่างนั้นนะครับเอาลงล่างอีก นั่นแหละแล้วดันเข้านั่นแหละ ดันเข้าครับ มันต้องขนานครับต้องขนาน ขนานคือช่องว่างเนี่ยต้องตรงกันเอาลงอีกลงล่างอีก
ติดเหล็กเดียว
อ๋อติดเหล็กติดตรงนี้ใช่ไหม เราต้องยกขึ้นที่ล่ะ
ยกไม่ได้ครูมันติดเหล็กทางโน้นอีก
ติดเหล็กเขา
ข้อมัน
อืม
ไอ้ตรงนี้มันมีติดเหล็ก
ไหน
มันขึ้นสุดได้แค่นี้มันขึ้นสุดได้แค่นี้
อ๋องั้นถอดท่อดีออกที่ล่ะ ไม่ไปท่อดีครับถอดออกง่าย
ถอดออกเลย
ครับ อ๋อโอเคครับ
มาขันนะพี่
คือการที่เราจะขันตรงนี้เข้าไปเนี่ย เราอย่าขันเพราะโดยการฝืนเข้าไปนะคือตัวเนี้ยกับตัวนี้ต้องสนิทกัน พอสนิทกันปุ๊บเนี่ยให้เราขันโบลต์ได้แต่ถ้าเราตัวนี้กับตัวนี้มันห่างกันเนี่ย ถ้าเราขันโบลต์ไปคือมันจะฝืนข้างใน
อันนี้คือ
มันก็ทำให้แตกได้ครับ นะคือแผ่นคลัตช์และพวก
อะไรมันยังขันไม่หมดเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ชิ้นส่วนภายในอาจเสียหายได้
มันไม่มีไง
เอาไม่มีก็ไม่ต้องขันไงมันก็อยู่นิ่งๆไง
แต่ตอนนี้มันตรงไหมมันสนิทเนาะ
มันไม่มีน็อตรูน็อตมันหมด
มากันนะพี่
น็อตมันเสีย
เสร็จแล้วเราก็ทดสอบโดยการหมุนเครื่องยนต์ถ้าหมุนได้ง่ายก็แสดงว่า อุปกรณ์ต่างๆก็
นี่ใครทางนี้
พร้อมที่จะทำงานได้ครับ หมุนเครื่องยนต์นะเราหมุนเครื่องยนต์ดูครับ ว่าหมุนได้ง่ายไหม
พูดอะไรวะ
เอาประแจมาหมุนเครื่องยนต์
ดามต่อ
เนี่ยหมุนพุเล่ครับ
เบอร์12เบอร์14
หมุนพุเล่ ไปดู
นี่เบอร์17
ถ้าหมุนเครื่องยนต์ได้ง่ายแสดงว่า เราอาจจะประกอบคลัตช์ได้ถูกต้องนะครับ หมุนหมุนหมุน โอเค นั่นแหละ ต้องต่อด้ามไหม แต่สั้นไปต้องต่อครับ
เราเจอแล้ว เจอแล้ว
หมุนได้ไหม
ได้ครับ
หมุนดู หมุนง่ายไหม
ได้ครับ
ดูเกียร์หมุนไหมดูหมุน หมุนเครื่องครับหมุนเครื่อง
หมุนบ่อย
หมุนหมุนหมุนตัวนี้ต้องหมุนด้วย
เดี๋ยวจะหลายอ่ะ นั่นนี่เขาเนี่ย บอดบอดซอยนะบอด
หมุนยัง
มึง
หมุนเครื่องครับหมุนเครื่อง ขยับ โอเค
ขยับ
โอเค
เตะโอ้
แต่ทำไมมันหมุนได้ล่ะทั้งที่เป็นเกียร์ว่าง
เพราะมันไม่ได้เหยียบคลัตช์ตัดกำลังไว้
ใช่เพราะว่ากำลังจะเครื่องยนต์มันส่งมาแล้วแหละแล้วก็ ความฝืดของเกียร์เนี่ยมันเลยทำให้ตัวนี้หมุนแต่ถ้ามันอยู่กับล้อเนี่ยมันจะไม่หมุนนะเพราะว่าล้อมันน้ำหนักรถมันกดลง มันก็จะไม่ล็อกตัวนี้ไว้ โอเคอ่ะเก็บเครื่องมือครับ